ด้วยเหตุด้วยผล มาอย่างนี้ คิดถึงตัวเอง อยู่เสมอ
ครับ
เอาพระพุทธเจ้ามาเปรียบ เอามาใส่ใจของเรา เราจะ ประพฤติอะไรทำอะไร เราเอาพระพุทธเจ้า มา เทียบอยู่ที่จิตใจของเราเพื่อไม่ให้ หลง
ครับ
ลืมพระพุทธเจ้าไป จิตใจมันไปเพลินอยู่ทางนอก วิ่งไปทางอื่น ก็เลยลืมพระพุทธเจ้า ลืมที่พึ่งของตน พุทธังสรณัง ธัมมังสรณัง สังฆังสรณัง สรณะแปลว่าที่พึ่ง เราเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่ง ของเรา มันถึง จะสมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นผู้ ที่มีเหตุมีผล ไม่ใช่เรามาอยู่เฉยๆทำไปเฉยๆ มันต้องมีหลักมีเกณฑ์ ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน ตัวท่านจะอยู่ได้ ประพฤติปฏิบัติได้ ท่านก็ต่อสู้ พวกเราก็ มีกิเลสมีตัณหา อยู่เหมือนกันเราก็ต้อง ต่อสู้ชำระสะสาง เหมือนกับ พระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกัน
ครับ
ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าได้ ท่านก็ต่อสู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง จนเกิดความสำเร็จ ขึ้นมาสมความปรารถนา มรรคผลสวรรค์นิพพาน คือของมีจริง เราต้อง พยายาม หาพยายามทำให้ได้ ให้เกิดให้รู้ ให้เห็น จึงจะไม่ไปเสียชาติ เกิด การเวียนว่ายตายเกิดของเรา ไม่มีทางสิ้นสุดกี่ภพกี่ชาติกลับไปกลับมา อยู่อย่างนี้ ไม่สามารถจะพ้นไปจากความทุกข์ได้ เพราะ เราไม่รู้จริง ตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้า ปรารถนาให้พวกเรา เดินทาง หรือกระทำ สิ่งที่ดีที่ชอบ ให้เกิดมีขึ้น เราก็ เป็นผู้มี จิตใจ ที่มุ่งมั่นมีความภาคมีความเพียร อยู่ในใจของเราเราเอง แล้วก็ ประกอบก่อความดีให้เกิดให้มีขึ้น สมกับ เป็น ลูกศิษย์ ตถาคต
ครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิกับหลวงปู่เลย ปู่ครับ โถ
มี พระเณรเยอะไหม
พระเยอะครับผมปีที่ผ่านมาพรรษาที่ผ่านมามีจำพรรษา68รูปครับ
โอ
แต่ว่า
้
เป็นส่วนของวัดพระธรรมทูตด้วยครับ ทีนี้ท่านกลับไปเมืองไทยก็เหลือประมาณตอนนี้เหลือประมาณ20กว่ารูปครับ20รูปแต่บางรูปท่านก็ไปเป็นพระวิทยากรพาญาติโยม ไปนมัสการสังเวชนียสถานนี่ครับ ก็เลยมีโอกาสมา กราบหลวงปู่ปู่ครับขอถ่ายรูปด้วยครับ อนุญาตนะครับหลวงปู่ เดี๋ยว กล้องนี้ครับ